โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม JoExsalader นะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม WWE 2K22 นะครับหรือเกมมวยปล้ำ 2022 นั่นเองนะครับผมก็ ผมได้ซื้อมาแล้วก็ลองเล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วล่ะแต่ผมก็รู้สึกว่าสนุกผมอยากให้ทุกคนได้ รู้ว่ามันสนุกยังไงและผมเล่นเป็นmindset หรือว่าเป็นเนื้อเรื่องของผมเองนะครับแต่อันนี้ผมตัดมาเป็นคร่าวๆก็แล้วกันว่า ตัวผมแต่งตัวแบบนี้ แล้วก็ เล่นแบบนี้เล่นสไตล์นี้นั่นคือตัวของผมนะครับ ถ้าใครชอบเกมแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับอันนี้จะไม่เป็น EP แรกนะครับอันนี้แค่จะเป็นตัวทดลองให้พวกเราได้ดูกันนะครับผมก็ เกมนี้ผมบอกเลยว่าสนุกมากครับและผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ มวยปล้ำมากเป็นแฟนเหมือนแฟนพันธุ์แท้เลยมวยปล้ำนะครับก็เล่นมาตั้งแต่ Play 2แล้วนะครับผม ก็รู้สึกสนุกนะครับสนุกมันมากครับกับเกมนี้นะครับกับเกมแนวนี้นะครับผมก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแมตช์กระชับมิตรนะครับของผมเองนะครับผม เอาละครับ
Significance of this match. This is an opportunity to
กระแทกแม่งเลย สัตว์เปิดมาก็กระแทกหน้าครับ
headway on the roster.
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงดอน ซิตเลอร์กระโดด
And for Dolph coming into this one, I think you need to strip away all the
ถีบ 2 ตีนครับผม dropkick เข้าไปหนึ่ง ที
talk on social media, all the interviews.
มานี่ โด นมานี่ พายุลูกใหม่มาแล้วโดน
They're all just smoke screens. Trust me,
นี่ครับผม back suplex โอ้โห
Dolph's coming in with sinister thoughts. Yeah, Ziggler has always been a master of diversion,
จับ ขา จับได้แล้วโยนแม่ง
always using ad-libbing tactics to distract his opponents from the vicious in-ring wrestling threat that he is.
โดนว่าไงโดนโอ้โหข้าง หลังนี่เลือด แบบ เปื้อน ครับ เข้าไป วิเชียเข่าครับเต็มหน้าอุ้ยโดนมันนี่โดนพายุลูกใหม่มาแล้วโดนลุกขึ้น มา
Look at this raw power.
power bomb
Sit out.
เป็นไงครับโดน
Ziggler
ชักไอ้เหี้ยดอนชัก
now lacking any signs of resistance.
มานี่โดนพายุลูกใหม่มาแล้ว power bomb อีกดอกหนึ่งเป็นไง
Dolph's got to find a way to defend himself.
กดเลยครับผมคราวนี้ หนึ่ง
A kick out. You can see the frustration starting to build.
ได้แค่หนึ่ง ครับ
He's still in this.
ดอนบอกโอ้โหดอนยังไหวครับดอนยังไหวแต่กุมขมับครับดอนถึงก็กุมขมับโอ้โหแล้วบอกไว้ก่อนเลยครับตัวผมเป็นตัวสีขาวนะครับผมหัวสีขาว power bomb อีกดอกหนึ่ง
And there's Dolph being out-wrestled.
ดอนโอ้ โหปวดหลังครับปวดหลังปวดหลังนี่หลังของดอนนี่คือแบบเหลืองแล้วนะครับผมทุกคน โดน
What a punch.
ต่อยหน้าแม่งเลย โดนพายุลูกใหม่มาแล้วโดน เอาแขนไปด้วยโดนกระทืบแขนไปหนึ่งทีครับผมจับหักขาผมโดนขาขอข้างนี้ก็แล้วกันนี่เตะเหรอชอบเตะเหรอ
Ooh, that's going to hurt. And now he's just being pushed around.
โอ้โหดอนถึงก็นั่งพับขึ้นเชือก
Yeah, pull out some from the middle rope.
โด น เรียบร้อย ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดผมเป็นดอนเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าโดนดอกนี้
Ziggler looking evasive.
ว้าวเลยเป็นไงไม่น่าพูดมากเอาขึ้นมาดีขึ้นมาดีใจอะไร ดอนดีใจ
He gets what he deserves for all that gloating.
อะไร มันยังไม่จบดอนมันยังไม่จบดอน
Splash!
ทำอะไรต่อดีวะ ไปมานี่
Just deadlifting right there.
power slam
The power.
power slam
Power slam.
หูยเต็มหน้าเต็มแขน รู้สึกว่าตอนนี้ตัวดอนนะครับผมน่าจะแดงแป๊ดเลยนะครับผม เอาไปอีกดอกหนึ่งและจับกดเลยครับผม1
Driven down.
2 โอ้โหได้แค่
He gets the shoulder up.
2 ดอนยังไหว
Getting that shoulder up now is huge.
ว่ะ โอ้ย ดอนกระทืบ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 หงุดหงิดหงุดหงิดกระทืบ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 
There. And Ziggler is falling
หงุดหงิดดอนกระทืบครับ ผมชุดที่ 3 ดอนบอกโอ้ยสัตว์โอ้โห
Dolph's having trouble assessing the situation. Able to avoid any harm there.
โอ้โหกระแทกครับผมกระแทกไปหนึ่งที แล้วก็ทำไงต่อคิดไม่ออกทำไงต่อดอนทำไงต่อดอนสงสารรู้สึกว่าสงสารดอน โอ้โหดอนมานี่
Oh!
ต่อยหน้าครับผมหน้าเหลืองครับหน้าช้ำไปเลยทีเดียว กระทืบแขนครับผมกระทืบแขนปั๊บแบบดุดันครับผม
He's looking shaky at best now.
จับครับ
He needs to get himself some room to regroup fast.
เรียบร้อยครับผม
Needs to tap into that reserve tank if he wants to truly show the world how good
อันติไปหนึ่ง ดอก จับ หัวขึ้นมา จับไหล่บีบ
he is.
ดอนโดนพายุลูกใหม่มาแล้วโดน
Clamping down hard on the trapezius muscle.
เอาหัวฟาด
And he's just having his way in this match.
นี่ ไงฟาด แขนอีกหนึ่ง
Yeah, he's fulfilling his game plan to the T.
ดอกโอ้โห
Oh,
ผมบอกเลยว่าผมเป็นดอนเนี่ยผมตายเลยนะผมบอกเลย โอ้ยดอน
Watch.
จับดอนขึ้นมาอุ้ยดอนสู้ดอนเริ่มสู้แล้ว
Ziggler intercepts. Dolph managing to find some of that needed breathing room.
ดอนเริ่มสู้ อ้าวสู้อะไร สู้อะไรดอน clothesline ไปหนึ่ง
Yeah, Ziggler's survival instincts are taking over.
ดอก ulti เลยไหม
Dolph shaky.
ulti เลย ครับผม
The end of the track for him could be near.
เรียบร้อ ย ulti ใส่ดอนถีบท้องไปหนึ่งทีปุ๊บจับ power bomb power bomb
Here, oh, look at the power. Look at the strength.
โอ้โห spin power bomb spin power bomb แล้วจับกดไปหนึ่งดอกโอ้โหโดนดอนถึงกันนอนหงายท้องโอ้โหเรียบร้อยครับนับ3ดอนไม่ลุก โอเคครับก็เรียบร้อยครับ
Here is your winner,
ก็สรุปได้ว่า
the Super.
ผมนะครับเป็นฝ่ายที่ยำดอนอยู่
This was as one-sided as it gets.
ฝ่ายเดียวนะครับดอนไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเมื่อกี้นี้ ดอนถึงกับนอนชักไปเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปน้ำย่อยนะครับก็คือผมแทบจะไม่ได้ตัดคลิปนี้เลยนะครับผมก็ อ่ะเอาไว้ให้ดูกันแล้วกันภาคแบบ นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวอาจจะมีการ stream อยู่ใน Facebook ด้วยนะครับกับเกมนี้ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าก็แล้วกันไปละ